รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราสองคนนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊ก
On Tour นะครับ
ออนทัวร์ค่ะ
ทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้
และตอนนี้เราอยู่ที่
เรา จังหวัดดอกบัวค่ะ
จังหวัดดอกบัวอีกแล้วปทุมธานี
<chuckles> ใช่ค่ะ
นะครับแล้ววัดนี้ก็เป็นหนึ่งวัดดังเลยนะครับที่คนเข้ามากราบไหว้บูชากันเยอะเลย
เนาะ ใช่ ใช่ค่ะ
วัดดอนใหญ่นะครับ
วัดดอนใหญ่เขาบอกว่าดังมากๆ
ดัง
ใช่ แล้วก็สายมูก็ต้องมากราบมาไหว้กันด้วยอย่างพวกเราสองคน
ใช่
<chuckles> สายมู
<laughs> โอ้มันฟ้องอยู่ตรงนี้เนาะ
นี่ <laughs> ใช่
<laughs> เพิ่งเห็นหันไปเห็นว่าอ้าว
<chuckles> หน้าผาก
หลักฐานมันฟ้องอยู่
หลักฐานอยู่ยังไง
นะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนที่เคารพศรัทธานะครับที่มีความเชื่อส่วนบุคคลน่ะ
นะคะ ค่ะ ใช่
มา ลงเขาเรียกอะไรลงนะ
น่ะ ลงนะแต่ว่าเป็นแป้งนะเป็นแป้งธรรมดานี่แหละหลวงพ่อก็ลงให้
เป็นแป้งครับ นะ ครับ
วันหนึ่งโอ้โฮมาเข้า
บอกเป็นหลักร้อยเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้คิดค่าอะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วแต่จะทำบุญจะ
ครับแล้วแต่ศรัทธา ครับ
ค่าน้ำค่าไฟถวายวัดแล้วกันนะคะแล้วก็
ครับผม เดี๋ยวจะไปหาท่านเจ้าอาวาส
ว่าเขาเนาะจะถามด้วยเนาะว่าเขาเจิมเพื่ออะไรกัน <chuckles>
นะครับแล้วก็ประวัติของวัด
ประวัติของวัดด้วย
นะครับแล้วก็ที่เห็นในโซเชียลเยอะๆเลยก็คือ
ค่ะ
มีจุดที่มันเป็นไฮไลท์เป็นอุทยาน ที่แบบเขาจะไปถ่ายรูปกันสวยๆเลย
มี องค์พญานาคาด้วยเห็นว่าอย่างงั้นอ๋อค่ะ
ใช่ใช่นะตรงนั้นแหละ นะครับ เดี๋ยวเราไปหาท่านเจ้าอาวาสกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
ครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่นะครับ
ค่ะกราบนมัสการ
นมัสการครับ
ขอเจริญพร
ค่ะ
ผม
เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้
จะรบกวนท่านเล่าประวัติของวัดดอนใหญ่นะครับ
ค่ะ
อ๋อวัดดอนใหญ่เนี่ยตั้งแต่เดิมทีจะไม่ได้ตั้งอยู่ตรงท่านที่นี้
ครับ
ก็เลยวัดไปประมาณ2 กิโลตรงนู้นเขาจะเรียกวัดกลางคลองวัดลุ่มกลางคลองสถานที่ตรงนั้นจะเป็นที่ลุ่มพอถึงหน้าน้ำน้ำจะท่วม
อืม
ครับ
ค่ะ
พอดีหลวงโยธานฤนาถ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็เห็นตรงนั้นท่วมท่านก็เลยมาถวายที่ตรงนี้ที่ซึ่งเป็นที่ดอน
อ๋อ
อืมค่ะ
แล้วก็เริ่มสร้างมาเริ่มพ.ศ. 2453
อืม
2453 โอ้โฮ
ใช่ใช่ก็ร้อยกว่าปี
2453นานมากแล้ว
ครับนานสิเป็น
จ้ะจ้ะ
อาจารย์เกิดยัง
100 ปี <chuckles> เกิดตายรอบกี่รอบแล้วก็
อาจารย์เกิดมาแล้ว
แล้วก็
ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
สมัยก่อนเป็นวัดบ้านนอกวัดทุ่งนามันวัดเก่าๆแต่ก่อนก็จะผุพังไปตามกาลเวลา
อืม
ครับอ๋อ
เราจะมี โบราณวัตถุก็จะมีหลวงพ่อดำสำริดผล
หลวงพ่อด
ค่ะ
ใช่
ำครับ
ที่กรมศิลปากรท่านก็บอกว่ามีอายุประมาณ300กว่าปี
โอ
อื้มอืม
แต่ผมไม่เห็นเลยว่าหลวงพ่อดำอยู่ที่ไหน
อ๋อหลวงพ่อดำเนี่ยค่อนข้างจะอายุเยอะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> เราต้องเก็บรักษาให้ดี
<chuckles> อา
อ
เราก็จะเอาออกมาให้โยมได้ปิดทองไหว้พระปีละครั้งช่วงงาน
๋อ ค่ะ
อ๋อ
ประจำปีของทางวัด
อ๋อ
งานประจำปีช่วงเดือนอะไรครับ
ก็ช่วงวันมกราทุกวันเด็ก
อ๋อทุกวันเด็กนะครับจะเป็นงานประจำปี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็จะมีโอกาสได้เห็นหลวงพ่อดำมากราบไหว้
ใช่ใช่ตรงนี้
องค์ใหญ่ไหมคะพระอาจารย์
กัน
ก็หน้าตัก29 นิ้ว
อ๋อ
โอ้ก็พอสมควรเป็นสำริดเหรอ
29นิ้ว
เป็นสำริด
ครับ
โอ
อืม้ แล้วส่วนองค์ข้างหลังนี่เป็น
อันนี้ก็เป็นพระประธานในโบสถ์เช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นโบสถ์นี้จะสร้างใหม่
ครับ
ค่ะ
สร้างมาเมื่อพ.ศ. 2550
ครับ
แต่ว่าพระประธานนี้ก็จำล
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
องจากพระ คันธราชเมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว
อ๋อยุคนู้นเลย
คันธราช
จำลองมา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็น
หลวงพ่อใจดี
หลวงพ่อใจดี
มั่งมีศรีสุขใช่ไหม
จ้ะ
หน้าท่านจะ
หลวงพ่อจะ
คือ
ยิ้มแย้มมาก
ใช่
ยิ้มแบบ
ถ้าเป็น
อา
สวยงามมาก
ชื่อเต็มๆของท่านก็คือสมเด็จพระสุวรรณปทุมพจนะวราภรณ์
โอ้โฮ
โอ้โฮ
นะ
ใครช่างตั้ง
<chuckles> หลวงพ่อใจดีดีกว่า
ชาวบ้านเขาก็มากราบไหว้ขอพรผสมหวังในสิ่งส่วนที่เขามาขอตอนบ้านเขาเลยเรียกว่าหลวงพ่อใจดีเพราะว่าพระพักตร์ท่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ยิ้มอิ่มเอิบอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นโบสถ์ที่นี่บอกว่าเป็นอุโบสถเงิน
จ้ะปทุมทอง
ในปทุมทอง
อื
คืออะไรครับ
ก็เป็นโบสถ์ดอกบัวเนี่ย
ม
ครับ
เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดปทุมธานีเป็น
อ๋อครับ
ค่ะ
ถิ่นบัวหลวงอาตมาก็กับหลวงพ่อองค์เก่าเนาะก็คุยกันโอ้อาจารย์จะทำยังไงที่มันจะเป็นเอกลักษณ์ของ
ค่ะ
อืม
ปทุมธานีเรา
ครับ
ค่ะ
ผสมผสานกับไปในเป็นวัฒนธรรม
ครับ
ก็คือเอาเป็นดอกบัวให้โบสถ์ตั้งอยู่ในดอกบัว
อืม
บนดอกบัว
ค่ะ
บนดอกบัว
อ๋อครับ
เนาะให้เป็นแล้วก็รูปทรงโบสถ์จะเป็นประตูละมุขทั้งสี่ทิศสีเงินเป็นเงินสีเงินที่เป็นสีที่บริสุทธิ์
อ
ครับ
ก็เป็นอะไรดอกโบสถ์ตั้งอยู่ในดอกบัวเป็น
ืม
อา
สีเงินอันบริสุทธิ์
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะรองรับพระปฏิมากรก็คือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็น
ค่ะ
อืม
ปางไหนก็แล้วแต่ก็คือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเห็นมีที่คนไปถ่ายกันเยอะๆรีวิวเยอะๆก็จะเป็นอุทยาน
ก็ อุทยานพญานาค
ครับ
ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัด
ค่ะ
พญานาคสี่ตระกูลเก้ากษัตริย์
สี่ตระกูลเก้ากษัตริย์
อ๋อสิ
ใช่เก้ากษัตริย์ของพญานาคท่านนะเนาะ
<coughs>
ครับ
ค่ะพระอาจารย์มีแนวคิดยังไงถึงได้สร้างเป็นพญานาคที่นี่
ครับ
แต่ก่อนนี้พระอาจารย์ไปรักษาการอยู่ที่อีกที่หนึ่งก็คือวัดสมุหราชบำรุงของเก้า
ครับ
ค่ะ
เราพระอาจารย์ก็มีโอกาสได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์ที่นั่น แล้วก็พระอาจารย์ก็ไปทำน้ำตกเป็นน้ำตกเล็กๆไม่ใหญ่มากเนาะ
อืม
ครับ
แล้วก็ไปพอทำเสร็จแล้วก็เปิดน้ำเปิดอะไรก็รู้พระอาจารย์ก็เย็นๆทำวัดเสร็จอะไรเสร็จพระอาจารย์ก็ไปนั่งพิจารณาเอ๊ะน้ำตกเนี่ยมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
พระอาจารย์ก็พูดในใจของพระอาจารย์เนาะเจ้าที่เจ้าทางหมู่ลูกเทวดาที่ดูแลวัดเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้สร้างอะไรเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่น้ำตกเนี่ยให้ไปเข้าฝันใครก็ได้ให้มาบอกอาตมาหรือว่าจะมาบอกในความฝันอาตมาก็ได้
ครับ
คืนนั้นก็หลับไปแล้วก็ฝันว่า
อ๋อ
อ๋อ
องค์พญานาคเนี่ยท่านมาบอกว่าให้สร้างท่านตรงนี้ตรงนี้เป็นรูปอย่างนี้ตรงนี้เป็นรูปอย่างนั้นตรงนี้เป็นรูปอย่างนั้นที่น้ำตก
อ๋อ
ค่ะ
เราก็นิมิตเห็นอา
ได้มิตเห็นแล้วก็ทำตามที่ท่านบอก
ครับ
อ๋อ
พอทำตามที่ท่านบอกเสร็จเราก็วันที่เสร็จวันบวงสรวงทำพิธีก็ อธิษฐานว่า ตรงนี้มันดูคับแคบที่มันเล็ก
ครับ
ดูคับแคบถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะไปทำในที่ใหญ่ๆโตๆก็จะทำให้ยิ่งใหญ่สมเกียรติพญานาค
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาที่ได้มาทำตรงนี้
แล้วเป็นอุทยานพญานาคแต่ก็มีพระปางเปิดโลกอยู่
ปางเปิดโลก เราทำวังพญานาคแล้วก็เหมือนกับว่า โยมได้มากราบไหว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
หมู่ลูกเทวดาได้มาอนุโมทนา
อืม
แล้วก็มีองค์พญานาคด้วยเหมือนกับเรา
ค่ะ
อ๋อเปิดทั้งสามโลกครับ
ได้เปิดสามโลก ประมาณ
อ๋อ
อืมให้มาเจอกันโอ้เนี่ยนะ
อะไรก็ความเกิดได้
ดีจังเลย
ก็มีเนาะ
ค่ะ
แล้วเห็น มีโครงการต่อไปจะทำเป็นพระปางสายญาติเหรอครับ
ทำ พระปางสายญาติ เรายาว109 เมตร
อื
ครับ
ถวายเป็น
ม
พระราชกุศล ในหลวงรัชกาลที่
อ๋
9 แล้วก็
ครับ
อ
ถวาย กับรัชกาล
อ๋
ครับ
10ถวายเป็น
อ
สัญลักษณ์ของท่านก็จะที่มาก็คือ109 เมตร
ครับ
ค่ะ
รอ10แล้วก็10รอ 9แล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็
อ๋อ
9ถวายจะทำเรื่องขอแล้วก็ถวายท่าน
อืม เห็นคนมาขึ้นที่นี่เยอะเขาเรื่องของมูนี่
ก็สายมูเนาะสายมูเขาจะ
มีไหมครับ ครับ
ใส่หมูค่ะ
ชอบที่วัดจะอาบน้ำมนต์
ค่ะ
อืม
อาบน้ำมนต์มงคลจักรวาลแต่จะอาบเดือนละครั้ง
แล้วเห็นมีอีกอันหนึ่งก็คือการลงนะใช่ไหมครับ
อ๋อเจิมเนาะ เจิมก็
เจิม
เจิมแต่ว่าเจิมจะไม่เจิมเป็นโบราณ
ครับ
ใช้แป้งเจิม
ค่ะ
ครับ
ใช้แป้งเจิม
จ้ะตามครูบาอาจารย์ท่านสอนมาให้เขียน นะเขียนนะปัตมังนะอิทธิเจแล้วก็ลบมาเป็นผงแล้วก็ไปผสมเจิมให้กับคุณโยม
อืม
จะเจิม
ใช้แป้งธรรมดา
จะหยุดทุกวันจันทร์ก็
ต่อแถว
คือได้อะไรบ้างอะคะเวลาเจิมแล้วทางใจมงคลทางใจ
ได้มงคลอะไรบ้างครับ
แบบว่าทำงานติดติดขัดขัดการเงินการทองติดติดขัดขัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ
ให้ราบรื่น
เราก็ รับตื้นทำให้
อืม
สบายใจให้โยมสบายใจ
อืม อ่า
ค่ะเอาที่โยมสบายใจเลยแล้วกัน
ใช่ที่โยมสบายใจ
คิดอะไรก็ขอให้สมหวังแค่นั้นละประมาณ
ใช่
อาจารย์น่ะ
นั้นนะ จะได้สบายใจ
อาจารย์เนี่ยเห็นว่าไปวัดไหนก็เจิมวัดนั้นน่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ทำให้เรามี
วัด ใช่ใช่
ใช่
แรงมีกำลังใจในการใช้ชีวิตในการทำงานเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ให้
อืม
เป็น
แบบว่าไงให้ฮึกเหิมการเจิมการอาบน้ำมนต์ก็เป็นฝันและกำลังใจว่ามาให้พระท่านทำมาให้พระท่านช่วยทำไปนะให้เป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝันกำลังใจให้ใจเราฮึกเหิมว่าฉันไปขอพรมาแล้วนะ
ครับ
ฉันทำดีฉันต้องประกอบความดีฉันจะได้สิ่งนั้นตอบแทนอะไรก็เป็น
ครับผม
ต้องเป็นคนดีด้วย
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยคือที่
อ๋อ อันนี้ก็คือเตรียมพุทธาภิเษกวัตถุมงคลให้กับคุณโยมเป็นของขวัญให้กับคุณโยมที่มาร่วมทอดกฐินของทางวัด
ครับ ทอดกฐิน
ดอนใหญ่จะ
นะครับผม
ค่ะ
มีพุทธาภิเษกก็วันที่15วันอาทิตย์ที่15มิถุนา
ครับ
ที่จะถึงเนี่ย
อ๋อมี
ก็จะเป็นหลวงพ่อสามดี
อืม ค่ะ
ของวัดดอนใหญ่องค์ที่หนึ่งก็คืออะไรที่เล่าโยมฟังว่าหลวงพ่อดำสำริดผลดี
ครับ
ค่ะ
สำฤทธิ์ผล
แล้วก็หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดี
ดอนใหญ่
แล้วก็หลวงพ่อใจดีนั่งมีสีสุข
ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านพระอาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชม
ค่ะ ในเรื่องธรรมะ
โอ
ในช่วง้นี้ค่ะพระ
เนาะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
ช่วงนี้ก็ มีเหตุการณ์เยอะแยะมากมายเลยที่เกิดขึ้นกับ
ครับ
ค่ะ
ทางพระหรือทางโลกนะโยมเนาะโยมใช้ชีวิตให้มีสตินะโยมนะ
ค่ะ
ฟังแล้วก็ให้ใช้สติพิจารณาหาเหตุหาผลมาลบกันว่าอันนี้มันจริงอันนี้ไม่จริงอย่าไป ฟังแล้วก็เชื่อโดยที่เรายังไม่มีสาเหตุโดยไม่รู้สาเหตุ
ครับ
ต้องให้มีสติ
ครับ
จ้ะ
อ๋อค่ะ
ทำอะไรต้องมีสติเนาะ
ใช่ค่ะให้ใช้วิจารณญาณด้วย
นะ
ใช่ใช่ก็
ครับ
นะคะ
หาเหตุหาผลนะ
ครับผมครับอันนี้ต้องขอกราบนมัสการ
ค่ะ ค่ะ ขอค่ะ
จ้าจ้า
ท่านครับ
ค่ะ
จ้า
ขอบพระคุณครับ สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร PNK คอราดิง
ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวน้ำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำ
ครับที่วัดก็มีทั้งเทพแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับใครนับถืออะไรก็ไปไหว้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่
่ ค่ะพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะเมื่อกี้เราก็ไปไหว้มาแล้ว
ท้าวเวสสุวรรณ ครับ นะครับ ครับนะครับ
แล้วทีนี้มาถึง
มาฝั่งตรงข้าม
ตรงกันข้าม
ครับ
ที่บอกว่าหลวงพ่อบอกว่า
เป็นอุทยาน
พระอาจารย์บอกว่าเป็นอุทยานแล้วก็แบบเนื้อที่กว้างขวางมากก็เลยสร้างเป็นพญานาค
ใช่ ครับ ครับเป็นอุทยานพ่อปู่พญานาค
ขึ้นมา ใช่สี่ตระกูล
ครับนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะครับยังงดงามขนาดนี้เลย
ค่ะ ใช่
นะครับ
โอ้โหแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วนี่โอ้โห
จะขนาดไหนแต่ตอนนี้เราพาไปดูกันก่อนนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ไปครับ
ไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแนทั่วแผ่น
ก็นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
มาชมแล้วก็มากราบไหว้นะครับ
ใช
ตอนนี้ยังอย่างที่บอกนะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับยังสวยงามขนาดนี้เลย
่ ใช่
รออีกสักพักหนึ่งถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
ตอนใช่ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ มารุ่นแรกอะ ยุคแรก
มารุ่นแรกใช่
ๆ อะใช่ไหมคะ
ก็มาดูมาชมกันแล้วก็ใช่
ถ่ายภาพยุคแรก แล้วก็มา พอมา
มาขอพร
เสร็จ
ครับ
เสร็จอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยโอ้โฮมาดูอีกทีหนึ่งก็จะสวยงามกันขนาดไหน
มาดูอีกทีหนึ่ง ใช่ นะครับสวยสวยมาก
นะคะค่ะ
ก็มาชมกันมาถ่ายรูปมาเช็คอินกันได้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ
โอ้โฮ ถ้ามาปทุมทั้งทีนี่ถ้าเลือกร้านอาหารที่ไม่สวยนี่ไม่ได้นะอาจารย์
ครับ อืม อืม
สวยไหม
สวยสิ
เหรอ
ริมน้ำ
โอ้โฮ ริมน้ำอะไร
ริมน้ำเจ้าพระยาเลย
โอ้
แม่
น่าไปเนาะ
นะช่วงเนี้ยเย็นๆไปเนี่ยจะได้บรรยากาศสวย
แล้วเขาบอกว่าเป็นร้านที่แบบขึ้นชื่อลือชามากในปทุมธานี
ๆครับ อืม
อา งั้น
ไปกันเลยดีกว่าหิวแล้วครับไปครับ
อยาก ค่ะไปค่ะ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร PNK Probiotic
เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงาม แผ่นดินแห่งเมืองสยาม ทุกคนก้าวหน้า
บอกแล้วว่ามาปทุมก็ต้องมาริมน้ำ
ริมน้ำชาววังชัด ๆ <chuckles> อันนี้คือแบบเรือนไทยชาววังเปล่าเนี่ยนะ
<laughs> อ๋อนี่นะ
อา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแม่น้ำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วครับแล้วก็อยู่กับอาจารย์เกิดสิรินะครับเป็นผู้ช่วย
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ศาสตราจารย์นะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดน
ครับผมอยู่ที่รามคำแหงเหรอครับ
ค่ะ
ค่ะ
คณะอะไรครับ
คณะบริหารธุรกิจค่ะ
อ๋
ค่ะเกษียณ
บริหารธุรกิจ
อ
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ พอเกษียณมาก็เลยมาทำร้านอาหาร
เออ
หรือว่ามันมีอยู่แล้ว
จริงๆแล้วทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
ทำอยู่แล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ทำตั้งแต่คุณพ่อเสียก็กลับมาดูแม่แต่เราชอบมีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อตั้งแต่
ปาร์ตี้ไปปาร์ตี้มาก็กลายเป็นอ่ะลองเป็นร้านอาหารดูก็
อ๋อ
work ก็
อ๋อ
อ๋อ
ประสบความสำเร็จ
ก็เลย
เปิดมานานหรือยังครับร้านนี้แม่น้ำ
เปิดมา7 ปีแล้วค่ะ
7 ปี
ค่ะ
เห็นบอกมีหลายร้านด้วย
ค่ะใช่
นะ
มี3ร้านค่ะทั้งหมด
อันนี้คือร้านแม่น้ำ
อันนี้ของเราแม่น้ำเป็นร้านที่ 2ของเรา
ครับ ครับ
ร้านแรกเลยที่ชื่อเรือนเสริมสุขเป็นชื่อคุณแม่
ค่ะ อื
เรือนเสริมสุข
ค่ะ
ม
ค่ะเรา set up เป็นเรื่องราวของมอญแท้ๆเลย
อ
ไม่อืยากจะมากินอาหารมอญก็ต้องมาเรือนเสริมสุขกัน
ม อ๋อเป็นเรือน
ทำไมถึงเป็น
ค่ะ
เลย
อาหารมอญน่ะครับ
อาหารมอญเนื่องจากคุณแม่เป็นคนมอญและเราโด่งดังในเรื่องของข้าวแช่แต่ข้าวแช่ของปทุมธานีเนี่ยจะไม่มีกะปิ
อ๋อ
อ
ครับอันนี้เรา
ค่ะ
ื
ก็ keep ไว้ใช่
ม
ใช่ค่ะก็คีปไว้
ไหมครับ ก็ ถ้าอยากจะกินแบบต้นตำรับก็แบบนี้
ค่ะ
อืม ๆ
ก็มาได้ที่ร้านแม่น้ำค่ะ
อา มีทั้งปีไหมครับ
มีทั้งปีค่ะ
มีทั้งปี
มีทุกวันด้วย
ค่ะ มีทุกวัน
อ้าวเรามาเข้าเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
อาหารที่มานำเสนอให้กับรายการในวันนี้นะครับเอาอันแรกเลยข้าวแช่ก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ข้าวแช่นะคะ
นะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกมา
ก็เป็น ข้าวแช่ของมอญแท้ๆนะคะข้าวแช่มอญเนี่ยจะโด่งดังมากในเรื่องของหมูหวาน
ครับ ครับ หมูหวานหมู
อ๋อ หมู
นะคะ
ฝอยหมูหวาน
หวาน
ค่ะหมูฝอยหมูหวาน
ใช่ไหมครับ อืมครับ
แล้วก็ไชโป๊
ไชโป๊ผัดไข่
กระเทียม
อา
อ๋
นะคะแล้วก็
ไชโป๊หวานอืม
อ
อย่าง แตงโม
ครับ
ปลาป่นเนี่ยก็จะเป็นเสน่ห์
อา อา
นะคะชาววังก็จะมีอยู่แล้ว
ครับโอเค
ต่อมาเลยค่ะ
อาอันนี้เนี่ยเป็นตะกร้าเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ
เมี่ยงปลากระพง
เมี่ยงปลากระ
เมี่ยงปลากระพง
ค่ะ
พง ดูผักนี่เต็มที่เลยนะใครชอบแบบ
ค่ะ
healthy หรือว่าไม่ต้องกินข้าวเลยนะ
<laughs> ใช่ เหมือนไปร้านเวียดนามยังไง
ใช้ปลากระพงทำ
ครับ
อย่างนั้น
อา
แต่เขาก็มีนะเขาก็มีเส้นหมี่ให้นะ
ใช
ค่ะใช่
เนี่ยเผื่อใครอยากได้แป้ง
่ โอ้โ
คาร์โบ
ค่ะ
ฮ
ไฮเดรตนิดหนึ่ง
คือถ้าเรามากันสอง
ค่ะ
นี่
คนเนี่ย
ต้องกลับบ้าน <laughs> ต้องออกกลับบ้าน
แต่ผมดูนี่
ใช่
ปกติไปร้านไหนน้ำจิ้มเขาให้อย่างงี้ไหมเนี่ย
ไม่อะ
ที่นี่ต้องให้อย่างนี้
ถ้วยเล็ก
<laughs> ใช่ปกติจะถ้วยอย่างเงี้ยเนี่ย
อันนี้ ใช่เออประมาณนี้
ที่นี่เป็นถ้วย
อันนี้น้ำจิ้มแบบโอ้โฮ
แบบ
ไฟบังคับ
อาจารย์ให้แบบเต็มที่เลย
ค่ะ
นะครับ โอ้โฮกินกันแบบหนำไปเลย
ใช่ค่ะ
ชุดหนึ่งนี่5คนได้ไหม
อุ๊ย
ได้นะ
ก็พี่ว่า8คนก็ได้
8 คนเลย
ใช่
แต่ว่า
ก็ดูสิโอ้โฮ
แต่กลายเป็นว่าเป็นเมนูที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะ
นะเพราะ
สวยด้วยน่ารักด้วยอา
คนชอบด้วย เอามาต่อเนี่
โอเคมาเมนูต่อไปนี่
หมูสโล
ยอันเนี้ย
หมูสโลงโอ้โฮมีแต่อาหารโบราณทั้งนั้น
ง
อันนี้คือตอนที่เราดูอเจ้าอะเนาะ
เลยอา
ใช่ใช่
ใช่อันเนี้ยเนี่ยโอ้โฮเขาทำยังไงทำยากนะคะ
อา
อันนี้ประสบความสำเร็จมาเนื่องจากว่ามันทำยาก
อันนี้ก็หมูสโลงก็มีน้ำจิ้มให้2แบบนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มบ๊วย
ค่ะใช่
นะครับโอเคอันนี้มาเป็น
เป็นข้าวผัดปลาตะเพียน
ปลาตะเพีย
ฮะ
ค่ะ
น
ร้านเราเนี่ยดังในเรื่องของลาบปลาตะเพียนมาก
อา
อื
ครับ
ม
number one เลยของลาบปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนก้างไม่เยอะเหรอพี่
เปิดใหม่ๆเราก็ต้องสับใช่ไหมคะ
อืม อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
แต่พอตอนหลังเนี่ย เราทำ innovation เป็นกระปุกด้วยเป็น
ครับ
ค่ะ
ขายเป็นกระปุก
ครับ
สั่งออนไลน์ด้วย
ครับ
อาอา
สับไม่ไหวเราก็เลยต้องไป
ครับ
ค่ะ
ใช้เครื่องอ๋อ
ซื้อเครื่องเป็นเครื่องมาเลย
อื
แล้วหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นข้าวผัดถ้าข้าวผัดปลาตะเพียนรสชาติก็เข้มข้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเจอกับปลาสลิดเนี่ยจะอร่อย
ม
อ๋อตัวข้าวผัดเนี่ยเป็นข้าวผัดปลาตะเพียน่แต่
ใช
ค่ะ
เครื่องเคียงด้วยปลาสลิดทอด
ใช่ใช่เพราะรสมันจะเข้มขึ้นมา
อืม ครับ
โอ้โ
อีกนิดนึง
ผมอา
ฮก็เลยแบบมาตกแต่งแบบเนาะ
ครับผมใช่กินด้วยกันน่ะใช่
ได้สองปลาเลยได้สองปลา
ค่ะ
อา
เลยว่างั้นเถอะอ๋อ
ครับผม
ปลาตะเพียนด้วยสลิดด้วย
อะ โอเคครับเมนูต่อไปเป็นอันนี้เลย
ค่ะเป็นผักเคลใช่
ผัก Kale ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ขายดีเราเมนูนี้เราเพิ่งทำเมื่อตอนที่เราทำผัก
ครับ
ค่ะ
เราก็ทำก็ไม่นึกว่าทุกโต๊ะขายดี
อา
อ๋
ทุกโต๊ะแบบ
คนก็อยากกินนะผัก
อ
ทุกโต๊ะ
Kale นี่ทุกคนอยาก
คนอยาก
อ่า
กินเพราะมันเป็น superfood เนาะ
ใช่อ่ะแล้วพอบอกว่าเกษตรอินทรีย์นะคนไม่
อืม
ค่ะ
อยากเป็นมะเร็งอ่ะ
ใช่ครับ
เอามาเอามาอะไร
ใช่
อ
เงี้ยเพราะก็
อ
า
ถ้าเขามาร้านที่ขายกุ้งเผาแบบเนี้ย
ื ม
ครับ
กับไอเมนูแบบเนี้ย
ค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ต้องสั่งแล้วผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อ
ค่ะ
หรือผัดผักรวมอะไรอย่างเงี้ย
า ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคเมื่อกี้พูดถึงกุ้งก็มาที่เมนูกุ้งเลยดีกว่าเลือก
ก็ ใช่เลย
ค่ะ
ไงครับกุ้งที่นี่
กุ้งที่นี่มี2ตัวโล
2ตัว
ค่ะ
3 ตัวโล4 ตัวโล 6
โล ครับ เลือกได้
อื
ตัวโล10ตัวโล
ม อ
เลือกได้
ค่ะ
ืม
แล้วเมนูนี้ล่ะครับเป็นอะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้อะไรเอ่ยนี่แหละค่ะลาบปลาตะเพียน
ลาบปลาตะเพ
โอ้วันนี้ได้ทานี
ค่ะ
ยนอ
ด้วยนะ
ค่ะของดังของที่นี่เราดังจากลาบปลาตะเพียนแล้วเราก็มาพัฒนาขึ้นมาเป็น
า ครับ
ข้าวผัดแล้วเราก็มีเป็น
ครับ
แพ็กเกจขายเป็นกล่อง
อ๋อ
อืมโอ้โ
อาจารย์
ผง
ฮ
กบเรียก
สวาทราดข้าวโอ้โหจะกินได้ไหมครับเนี่ย
<laughs> ชื่อแรงมากเลย <laughs> ญี่ปุ่นมันเป็นผงโรยข้าว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
เป็นสาหร่ายผงโรยข้าว
ครับครับ
เราก็เลยมาพัฒนา
อ๋อ
ขึ้นมาเป็นอันนี้ก็ลองทำดู
อ่ามาทำตัว
แ
โอ
นี้
ต่อันนี้เนี่ย้ไม่ใส่แม้กระทั่งสารกันบูดก็ไม่ใส่ และ
ผงชูรสก็ไม่ใส่
อืม
ผงชูรสก็ไม่ใส่
อืม
อ
เพราะว่ากลุ่มของเขาเนี่ยแพ้ผงชูรส
ืม
ครับ
ค่
พอดี
อืม
ะอ๋
ค่ะ
นะครับ
อค่ะ
โอเคมาเมนูสุดท้ายมา
โอ้โฮ
แม่น้ำแต่ทำไมมาเจออาหารทะเลล่ะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันจะสดเหรออาจารย์
จริง จริง เพราะว่าเราเนี่ยมีครัวอยู่ที่บ้านพี่ครัวไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้ เราใช้
อืม
อ๋อ
ขั้นตอนการ process ในการทำเนี่ย
ค่ะ
11 ขั้นตอน ครัวเนี่ยจะต้องขับมอเตอร์ไซค์มา 2 นาที
อ๋อ
ก็คือพอทำเสร็จก็จะต้องแพ็ค
มาส่งอืมเพื่อมาส่ง
เสร็จก็
ส่งแล้วก็มาจัดจานอีกอืม
มาจัดจานอีก เพราะฉะนั้น 11 ขั้นตอนที่เราทำ
โอ้โห
อื้อฮือ
ก็แต่ว่าพอดีถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ ต้องจอง
อืมต้องจองเนี่ยกำลังจะถามเลยว่าถ้าใครจะมาเนี่ยควรที่จะโทรมาจองก่อน
อยากใช้จอง ค่ะ
ใช
นะครับ
่
ที่นี่รับได้ทั้งหมดกี่โต๊ะจำนวนกี่ท่านครับ
ซีทก็ประมาณ 120
120
ค่ะ
120อ๋
อืม
ค่ะ แล้วเรามีเรือด้วย
อ
มีเรือลงเรือไปทานในเรือใช่ไหมครับ
เรือ ลงเรือค่ะ เรือเราไม่มีหลังคา
อืมเป็น
ก็
ก็คือ
โอเพ่น
อา
จะทำคล้ายฮาลองเบย์อะไรเงี้ย
อ๋อก็เป็นโต๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
เตี้ยๆนั่งกิน
เป็นเรือโบราณนี่แหละค่ะ
ต้องจองไว้ก่อนต้องจองด้วย
แต่ว่า ค่ะเรือก็ส่วนมากจะจองตอนเย็น
อืม
อื
คนเยอะ
ครับผม
คนชอบของเราเนี่ย
มอืม
ทำล่องเรืออิ่มบุญ ล่องเรือพาแม่เที่ยว
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แค่เรื่องอาหารอย่างเดียว
ปี ค่ะใช่
อ
อิ่ม
อย่างล่องเรือเนี่ย
ืม
เราคิดแค่หัวหนึ่ง 499 เองนะคะ
ครับ
ดี
ครับผม
ก็ยินดี
จังเลย
เนาะเออมาเที่ยวได้กินด้วยได้เที่ยวด้ว่ยเออทำบุญด้วย
เนาะ อันนี้ก็ ใช แล้วใครอยากจะมาท่องเที่ยวหรือว่า
เออ
ค่ะ
ไปไหว้พระก็มาที่นี่มาร้านนี้เลย
ครับมานี่ก่อนแล้วเสร็จตอนเย็นก็มาลงกินเออก่อนกลับบ้าน
ค่ะ จริง
แล้วเราจะต้องคือลงเรือได้ประมาณกี่โมงอะคะที่นี่
วันอาทิตย์นะคะเราจะจัด วันอาทิตย์ต้นเดือน
อ
ทุกวันอาทิตย์
ก็มาจอง
ืม
ต้นเดือน
ได้มาจองได้
อืม
อ๋อทุกวันอาทิตย์ต้น
ครับผม
ค่ะ
เดือนโอเค
อีเวนต์ต่างๆพวกเนี้ยถ้าอยากจะรู้อยากจะเข้าใจเข้าไปดูใน Facebook ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ
เฟซบุ๊กอะ
จองมาได้เลย
า
ไรเอ่ย
ร้านอาหารแม่น้ำ
ร้านอาหารแม่น้ำ
ปทุมธานี
อันนี้ถ้าอยากจะโทรมาจองเบอร์โทรอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
0976536956
ค่ะ
หรือไม่ก็ 025816749
โทรมาจอง ไปดูใน Facebook ได้
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้ว location ก็สามารถหาใน Google Maps ได้
ค่ะ Google Map
ครับ
ตรงจวนผู้ว่าราชการจังหวัด
อ
อ่า
หรือไม่ก็กรมที่ดิน
า
จอดรถตรงไหนครับเนี่ย
ตรงนี้เรามีบริเวณจอดรถเมื่อกี้
อ๋อ
ครับ
อา
นะคะ
ด้านหน้าเลย
ค่ะด้านหน้าเลย
ด้านหน้าเลย 200 กว่าคัน
แล้วก็เดิน มา
โอ้โฮ
แล้วก็เดินมานิดเดียว
อีกนิดเดียว
200กว่าคันน่ะอาจารย์
อ๋อ
จอดได้แต่เป็นของหลวงนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ของเรา
อา
ใช่ค่ะก็จอด
ครับ
จอดได้เลยค่ะ
ได้หมดเลยนะคะ
อ่า
สบาย
เดินมาแล้วก็เลาะมาริมน้ำเลย
โอเค ค่ะ
ค่ะ
ถ้างั้นต้องถามอาจารย์แล้วว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรให้กับผู้ชมรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์ที่ชม
ค่ะ
อ๋อ
รายการอยู่นะครับ
มาได้เลยค่ะ 10% นะคะ
10%เฉพาะอาหารเนาะอาจารย์
อ๋อ
ค่ะเฉพาะอาหารได้ค่ะ
เนาะ โอเค
ค่ะ
ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
แล้วเดี๋ยว ค่ะ
ข้าวชงข้าวแช
อาหารทะเลอาหารอะไร
่
ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย
ข้าวแช่ก็ได้
ทั้งหมดเลย
และเดี๋ยวมาเราแถมอันนี้ให้กระป๋องหนึ่ง
ด้วย
นี่
โอ้
ด้วย
ผมสวัสด
นะคะ
<laughs>
ให้กี่เดือนคะอาจารย์
ให้ถึงเมื่อไหร่ครับ
ก็ให้ตลอดกาลได้เลยค่ะ
ให้ตลอด
ว้ายไม่
ได
เลย้
ให้ตลอดกาลด้วย
โอ้โห
ตลอดกาล
นะโอ้โห
รีรันรีรัน
ครับแค่บอกว่ามาจากรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดเลยอาจารย์
ค่ะมาได้เลยค่ะ
เกิดให้ตลอด
ลดให้นะคะ
ค่ะ
เลยนะครับโอ่เค
ใช สุดยอดเลย
ต้องขอบคุณอาจารย์มาก
เป็น
ค่ะค่ะ
นะครับ
นักบุญจริงๆแต่นี่เป็นนักบาป
นะ แล้วทาง PNK PNK ล่ะครับ
ค่ะ PNK ก็มี PNK คาวตองนะคะก็เป็นเนาะสปอนเซอร์หลักของเรา
ครับผม
นะคะช่วยในเรื่องสุขภาพด้วยก็1รางวัลค่ะ
ครับ หนึ่งรางวัลนะครับอะไรอีก
แล้วก็ กาโนดิ้งอีก 1 รางวัลด้วยกันเลยค่ะนะคะก็จะมอบให้เนาะ
กาโน่ดริงอีก หนึ่งรางวัล นะครับโอเค ครับผม ส่วนของผมนะครับก็จะเป็นกำไร
กำไร
ไม่ใช่สิกำไล
ใช่เหรอเห็นขาดทุนอยู่ตลอดแล้วกำไร
ไม่ใช่กำไรกำไล ลอลิงลอลิง
นะ รอลิงใช่ไหม นี่เลยโชว์เลยนี่จากวัดหลวงพ่อนะคะ
นี่นะครับ น่าจากเจ้าท่านเจ้าอาวาส
เจ้าวาดมอบให้วัดดอนใหญ่ค่ะที่ปทุมธานีนี่เองนะคะก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันด้วย
วั ดดอนใหญ่เลย ครับ ให้ 3รางวัลเลย
ไปทำบุญกันด้วยเนาะ
โอ้สวยไหม
แล้วเราก็มีกาแฟ
PNK ข่าวตอง
PNK คาวตองนะคะมอบให้กับอาจารย์
มอบให้ อาจารย์เกิดนะครับ
สวยๆรวยๆนะคะใช่
จะได้สวยขึ้นไปอ
ขอบคุณ
ีกนะครับ
นี่ อาจารย์สวยมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักด้วยนะครับสำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า
ค่ะ
ร้านแม่น้ำที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะครับของอาจารย์เกิดสิริเนี่ย
ค่ะ
ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำอะไรครับ
ค่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่หรอก
ข้อสองอ่ะ
แม่น้ำปทุมเนี่ยก็อยู่จังหวัดปทุม
แม่น้ำปทุม เรามาจังหวัดปทุม
ใช่
ใครหลอกใครเนี่ย
เนาะ <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
<laughs> ไม่รู้
ใครที่ตอบได้
ตอบกันไว้ถูก
รีบตอบมาทาง Facebook ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับรัชกับดุ๊กออนทัวร์หรือว่าสแกน
ค่ะ ใช่ค่ะ
QR Code หรือว่าจะโทรมาตอบคำถามก็ได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เกิดสิริมากนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าลืมแวะมาที่ร้านแม่น้ำนะครับที่จังหวัดปทุม
ใช่ค่ะปทุมธานีค่ะ
ไม่ก็คำตอบเขาหรือเปล่า
<laughs> อ่า
โอเคเราพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์นะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ